สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับพีทนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะเป็น FORTUNER หน้าแชมป์ สภาพสวยมากครับคันนี้ใครที่กำลังรอหรือว่าตามหานะครับรุ่น 50 ปีนะครับรุ่นครบรอบ 50 ปีเนี่ย นะเครื่อง 3,000 ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะสภาพสวยๆเลยเข้ามา 1 คัน นะดูจากรายละเอียดนะครับคันนี้นะเป็นปี 2012 แต่จดปี 2013 นะไมล์วิ่งใช้งานมาแล้ว 147,000 โล นะส่วนราคาเปิดไว้ที่ 699,000 บาทนะครับใครที่กำลังอยากได้รุ่นนี้อยู่นะฮะก่อนตัดสินใจดูรายละเอียดคันนี้ก่อนเลยนะฮะด้านหน้านะครับ นะโดดเด่นสวยงามเลยกระจังหน้าหน้าแชมป์นะฮะ เอกลักษณ์โดดเด่นนะฮะที่ ฝากระโปรงจะมี รูนะฮะ ID นะครับรูอินเตอร์รู ID นะครับ นะก็บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะเพราะว่า ตัวหน้าแชมป์เนี่ยมัน จะมีเครื่องเบนซินด้วยนะฮะแต่ถ้าขับผ่านแวบแล้วดูเห็นจมูกตัวนี้ก็จะเป็นตัวดีเซลเลยนะเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะฮะตัวนี้สภาพสวยๆสีขาวมุก นะครับ ได้ชุดแต่งเป็นรอบคันนะฮะเป็นพวกกันชนสเกิร์ตต่างๆนะฮะแล้วก็ ตัวล้อนะฮะก็ ใส่คอล้อเบลให้นะฮะขอบ 18 รัดยางดีเซนตินะปี 2019 นะฮะทั้ง 4 เส้น นะสีขาวสวยๆครับนะ ตามสเปคของรถก็มีกันศาสตร์มีฟิล์มนะมีราว rack หลังคาให้นะคะใครที่ นักเดินทางนะก็สามารถที่จะซื้อ rack ซื้ออะไรมาติดได้เลยนะครับ นะมือเปิดนะครับมือเปิดนี่ก็เป็นโครเมียมนะตัวนี้ติดตั้งเบ้ารองกันรอยให้ด้วยนะครับ นะ สภาพสวยนะครับคันนี้นะสีขาวนะฮะฟิล์มอะไรเรียบร้อยหมดนะครับติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ นะไม่มีรอยแตกลายงานะฮะสภาพสวยใส นะครับ นะ ระบบไฟระบบต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ปลายท่อก็เป็นปลายท่อไทเทนะครับ นะพร้อมมาพร้อมชุดแต่ง นะ ออปชันด้านหลังก็มานี้นะคะตัวนี้ก็ มีตากล้องให้อยู่นะฮะมีเลนส์กล้องให้นะใครที่ ได้คันนี้ไปนะไปติดจอเพิ่มนะครับ นะ ไปติดจอเพิ่มนะฮะ เพราะว่าด้านในไม่มีจอนะครับก็ ใส่ Android ไปเลยก็ได้นะครับง่ายๆเลย นะฮะ น็อตนอกในเดิมๆนะฮะภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับแต่มันก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นพิเศษรุ่นครบรอบ 60 ปีเนี่ยภายในมันจะได้เป็นโทนดำแล้ว แล้วก็ เกียร์ก็ได้เป็น 5 สปีด นะครับ นะคันนี้นะฮะอย่างที่บอกนะฮะ สภาพภายในก็ยังสวยนะเบาะอะไรต่างๆดูดีนะครับแผงประตูแผงคอนโซลต่างๆยังแน่นยัง firm นะฮะ น็อตนอกในเดิมเสียงปิดประตูก็ยัง firm นะฮะ เป็นรถที่สภาพค่อนข้างสวยเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะฮะ นะ ภายในต้องโทนสีดำที่ผมบอกนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นเกียร์5 speed นะครับ นี่เป็นขับเคลื่อน3ขับเคลื่อน2ล้อนะครับเป็น 3.0V นะฮะ พวงมาลัย multifunction นะฮะมี cruise control นะ ระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ครบนะอย่างที่บอกนะตัวนี้เป็น เครื่องเล่นนะครับ นะใครที่มีงบเพิ่มก็ไปติดตั้งจอนะฮะจอไม่แพงนะจอหาง่ายด้วยนะฮะ ก็งบไม่เกิน 5,000 ได้ Android นะครับ ภาพสวยๆเลยนะฮะมือหนึ่งเลยนะครับ นะ ในส่วนของโครงสร้างคันนี้รับประกันนะฮะ สภาพสวยนะไม่มีชนนะครับนะให้ดูเลขไมล์นะไมล์วิ่งมาแล้ว 147,000 โลนะฮะ ก็ เหมาะกับสภาพรถนะครับสภาพรถก็สวยนอกในเดิมๆนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นะกันศาสตร์ข้างอันนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับตัวนี้น่าจะมาจากศูนย์เลย นะเพราะว่าเป็นสีแบบนี้นะสีชา นะครับ สีขาวมุกครับลูกค้าตอนนี้ใครสนใจนะครับ ราคา 699,000 บาทนะฮะ ฝากระโปรงของโตโยต้าจะหนักหน่อยนะฮะ เนี่ยนะครับน็อตเดิมๆเลยนะฮะน็อตยังไม่แกะยังไม่ขันนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะ เม็ดอาร์ตก็คมๆนะฮะสัญลักษณ์อยู่ครบ นะ แบตอเมรอนนะฮะ เข้าที่สตาร์ทดูไฟก็แรงนะฮะไฟแรงสตาร์ทติดง่ายนะฮะเครื่องเดินเรียบนะ ตัวนี้ส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวแชมป์เนี่ยไม่ค่อยจุกจิกอยู่แล้วนะฮะ ตระกูลของ Fortuner เนี่ยเครื่องแชมป์เครื่องตัวเนี้ย เป็นเครื่องที่ทนพอสมควรเลยนะฮะเป็นเครื่องที่น่าเล่นนะครับ นะ ปี 2012 นะฮะจด 13 เป็นตัวฉลองครบรอบ 50 ปีนั่นเองนะฮะใครสนใจก็โทรเข้ามาครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะผมก็มารีวิวให้ดูก่อน นะครับ ไอเห็นฟ้าๆนี่เป็นหลอดไฟนะครับลูกค้าคนเก่าใส่หลอดไฟมาให้ นะครับ เป็นหลอดไฟ ไฟตัดหมอกเนี่ยก็เป็นหลอดสีเหลืองปกตินะครับ ก็เป็นรถที่ ขับง่ายขับสนุกนะครับนะ Fortuner เครื่อง 3,000 นะขับ2นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเห็นแต่ขับ4นะตัวขับ2นี่ค่อนข้างหายากนะฮะและตัวนี้เป็นตัวครบรอบ50ปีด้วยนะฮะ ก็จะได้ในเรื่องของภายในที่เป็นโทนสีดำแล้วนะฮะเบาะ ว่าจะเป็นเบาะเป็นแผงประตูคอนโซลต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษเขานะครับ ก็ทำให้รถเนี่ยดูดีดูสวยขึ้นนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะคันนี้เปิดไว้ 699,000 บาทนะครับกับไมล์ 147,000 โลสภาพสวยๆนะฮะไม่มีชนนะฮะตัวนี้ นะ พร้อมชุดแต่งรอบคันอีกเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดก็ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตเดิมนะฮะนอกในเดิมๆต่างๆนะครับ เราก็มีบริการหลังการขายด้วยนะครับทางร้านนะ ใครที่อยากเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาได้นะครับร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 64 นะครับหรือโทรสอบถามเส้นทางก็ได้ที่เบอร์ 0961499985 นะครับ เบอร์พีทเลย นะก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะฮะคันไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะเอามารีวิวให้ดูนะฮะก่อนที่ส่งไปเก็บงานเก็บรายละเอียดนะฮะก็มาดูได้นะฮะตำหนิตรงไหน นะครับ หรือว่าขาดหูขาดตาตรงไหนที่เราเก็บงานให้นะครับเบื้องต้นเนี่ยรถที่เรานำเข้ามาเราก็คัดสรรให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะเช็คประวัติให้แล้วเรียบร้อยนะไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะเล่มไม่ชำรุดสูญหายนี่เราก็ รับเข้านะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับยินดีให้บริการนะไม่ว่าจะเป็น ทั้งในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะ เหนือใต้ออกตกได้หมดนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ